สวัสดีครับกับผมนายนภนันท์ ทองชิต คลิปวิดีโอนี้นะครับ จากโจทย์นะครับในข้อนี้เขาบอกว่าจากรูปต่อไปนี้ความต้านทานรวมระหว่างจุด A กับจุด B มีค่ากี่โอห์มนะครับ เรามาดูรูปกันเลยนะครับ นี่นะครับคือรูปที่โจทย์ให้มานะครับก็ให้ความตัวต้านทานมา 3 ตัวนะครับ เรากำหนดเลยครับ R1 R2 R3 นะครับก็ให้จุด A จุด B จุด C จุด D ตรงนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ว่าตรงนี้นะครับเป็นเส้นตรง เส้นตรงแบบนี้นะครับ จะเป็นการต่อแบบลัดวงจรนะครับ การต่อแบบลัดวงจรดังนั้น เราจะมาแปลงรูปกันนะครับ โดยจุด C กับจุด D จะกลายเป็นจุดเดียวกันนะครับ เมื่อเราแปลงรูปได้แล้วนะครับ จุด C กับจุด D กลายเป็นจุดเดียวกัน แล้วจุด A จุด B นะครับ R1 อยู่ระหว่าง A กับ C R3 อยู่ระหว่าง B กับ D นะครับ นี่ครับจะออกมาแบบนี้ มันสายฟ้าถ้าเข้ามาจากด้านนี้นะครับ มันก็จะลัดไปด้านนี้เลยนะครับ มันจะไม่ได้มาผ่านตัวของ R2 ตรงนี้นะครับ มันจะลัดไปแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราดูแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่า R1 กับ R3 นะครับ จะต่อแบบอนุกรมกันอยู่นะครับ ดังนั้นเราจะมาหาจากสูตร R รวมเท่ากับ R1 บวก R3 นะครับ เราก็แทนค่านะครับ แทนค่า R1 กับ R3 นะครับเขาให้มาแล้ว เราก็จะได้ R รวมนะครับ R รวมเท่ากับ 5 โอห์มนะครับ ดังนั้นนะครับ ความต้านทานรวมมีค่า 5 โอห์มนะครับ